มุมบนก็คือการปรองดอง อยากเห็นความสามัคคีความสมานฉันท์ของคนในชาติ หลักการผมเห็นด้วยกับทุกคนนะฮะคือต้อง win-win ด้วยกันทั้งหมด
ครับ
คำว่า win-win ด้วยกันทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องได้ 100% ทั้งหมดนะ
อืม
ถ้าผมได้ 100% อ่ะแล้วทางนู้นจะได้เหรอ 100% ก็คือเกิดความพึงพอใจร่วมกัน อาจจะไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมด 100% แต่รับได้ครับ
ครับแต่ทีนี้ถ้าอาจารย์พูดว่าในเรื่องของการวินวินหรือทุกภาคส่วนหรือทุกฝ่ายเนี่ยมันได้ผลประโยชน์เนี่ยไอ้การที่จะไปรอมชอมหรือการปรองดองเนี่ยมันจะไปการทำลายนิติรัฐไหมเพราะนี่หลักนิติรัฐก็คือมันจะต้องมีคนถูกมันก็ต้องมีคนผิด
รับได้ อ๋อถ้าเกิด
หรือว่าว่ากันไปตามเนื้อผ้า
เรื่องของนิติรัฐเรื่องของกฎหมายใครทำผิดต้องว่ากันไปตามกระบวนการ
ครับ ครับ
ทางกระบวนการยุติธรรมครับ
อืม
การปรองดองในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเอาคนผิดมาให้หายผิดนะฮะตรงนี้ต้องชัดเจนครับต้องชัดเจน
อืม ครับนั่นแหละ ครับ ครับ
นะครับมันกลับมาตรงนี้ครับผมกำลังอยากจะชี้ว่ากระบวนการมีส่วนร่วมเนี้ยนะฮะคือสิ่งสำคัญ
เชิญครับ ครับ
เราไปเน้นที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยคือปรองดองมันเหมือนกับเป็นเส้นทางสุดท้ายอะ
อืม
แต่แนวทางที่เราจะไปถึงตรงนี้ไปถึงปรองดองเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ต่างหากคือทำอย่างไรครับ
อืม
ทำอย่างไร ผมตอบตรงนี้ครับว่าเมื่อเราช่วยกันคิดแล้วเนี่ยว่ามีใครบ้างแล้วเนี่ย ผมตอบเองไม่ได้หรอกครับเราต้องไปถามเขา ตรงนี้คือความยากนะฮะ
ครับ
เช่น เราจะถามไหมฮะว่าทำเพื่อคนคนเดียวเนี่ยถามท่านนั้นได้ไหมหรือไปถามอีกเสื้อเหลืองถามเสื้อแดงถามกันว่าตกลงว่ามีความต้องการอะไรครับ
อืม ครับ
เพราะสิ่งที่เราเห็น ผิวเผินเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม
ไม่มีใครตอบได้แล้วครับหัวใจสำคัญคือต้องมาคุยกันน่ะต้องมาคุยกัน
ครับ ถ้าอาจารย์สุพนัทพูดไว้มีประเด็นเดี๋ยวผมคงต้องถามในทีหลังนะครับผมขอ ดำเนินการตรงนี้ก่อนว่าไอ้การที่พลเอกสนธิเสนอแนวทางขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้าไปสอดคล้องกับทางเหมือนกับท่านรองนายกพูดถึงในเรื่องของการร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมหรือไม่อย่างไรมันจะเป็นการเดินเกมวางหมากทางการเมืองหรือไม่อย่างไรต้องเรียนถามท่านเจะอามิงก่อนนะ ว่ามันจะสอดคล้องหรือไม่อย่างไรเห็นคิดเห็น ต่างกันยังไงครับ
มันนี่เป็นความคิดส่วนตัวไม่ผูกพัน
ครับ ครับครับ
กับอะไรเลยไม่ผูกพันกับกรรมาธิการไม่ผูกพันกับพรรคนะฮะ
อืมครับ
ถ้าในกรอบความคิดส่วนตัวมัน ของผมเองเนี่ยผมคิดของผมมันมีเลือดใน
ครับ เหมือนรับงานใครมาหรือเปล่า
น่าจะลักษณะอย่างนั้นนะเพราะว่ามันสอดคล้องอย่างที่ผมนำเรียนมาสักครู่เนี่ย 1 2 3 4 5เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เกิดน้ำท่วมก็ยังต้องเสนอปรองดองแล้วก็อภัยโทษก็ มาอยู่ช่วงนี้หมดเลยฮะ
ครับ
นะ ทีนี้ประเด็นมันคือเวลาไปคุยในกรรมาธิการในเรื่องของกรรมาธิการคุยในกรรมาธิการเนี่ย ผม ติดใจอยู่ประเด็นว่าประเด็นเยียวยา อาจารย์นะ
ครับ
เยียวยาเนี่ย ถามว่าคนวันนั้นนี่ ที่ถูกดำเนินคดีและมีหลักฐานสำคัญว่าคุณไปเผาบ้านเผาเมืองในขณะนั้นเนี่ย
อืม
มีหลักฐานชัดเจนเลย วันนี้ถ้าเกิดหมายปรองดองนี่คุณจะเอาเงินเยียวยาจากรัฐไปใช่ไหม ที่จริงคนเหล่านั้นเนี่ย ทางเอกชนนี่ต้องฟ้องร้องด้วยซ้ำไปเพราะมีพยานหลักฐานต้องเรียกร้องเอาความผิดกับคนที่
สั่งการ
ทั้งสั่งการ
ทั้งปฏิบัติ
ทั้งปฏิบัติ
ครับ
ใช่ไหมฮะวันนี้พอสมมุติว่าถ้าเกิดว่ากฎหมายปรอง กรรมาธิการปรองดองสามารถนำไปสู่งั้นได้นี่
ครับ
ถามว่าวันนี้คุณจะไปเอาเงินไหนไปเยียวยาคนเหล่านี้
อืม
นะ เซ็นทรัลเท่าไหร่
ครับ
อะไรต่างๆที่ถูกเผาเนี่ยเอาเงินของรัฐไปจ่ายใช่ไหม
อืม
แล้ว คนที่กระทำคนที่ไปทำมานั้นเนี่ยถามว่าเป็นการกระทำความผิดไหม
ครับ
มันกระทำความผิดถ้าต้องเสียเงินทางแพ่งเนี่ยคุณต้องเสียพยานรัฐมาเสียนะ
ครับ
อาจารย์พูดถูกต้องเลยกระบวนการทางปวิอาญานี่ต้องไม่ไปแตะ
อืม
นะเยียวยาก็เหมือนกันต้องไม่ไปแตะเรื่องเงินของรัฐนะ
ครับ
เพราะนี่เงินภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศใช่ไหมในกอไปทำแล้วมีพยานหลักฐานแล้วเสร็จมาเข้าในปรองดองแล้วก็เอาเงินของรัฐไปจ่ายถูกต้องที่ไหน
ครับ
วันนี้ปัญหานี่มันเกิดที่อาจารย์ประกรณ์พูดก็ถูกบอกว่า วันนี้ปัญหามันถ้าผมจะสรุปในส่วนของผมได้เนี่ย ปัญหามันอยู่ที่คนนะ
อืม
คนทางการเมืองบางคนนะไม่ใช่ทั้งหมดนะการเมืองในทางการเมืองบางคนเนี่ยมันมีปัญหา
ครับ
ไม่ใช่ตัวกฎหมายเลยตัวกฎหมายไม่มีปัญหา ฝ่ายการเมืองบางกลุ่มบางคนนะฮะมีไม่มากหรอกครับคนเหล่านี้นะครับมีปัญหากฎหมายไม่ใช่มีปัญหา พฤติกรรมนี่กระบวนการการตรวจสอบของพี่น้องประชาชนนี่ต้องไม่เอาคนเหล่านี้เนี่ยนำไปสู่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน
ครับ
นะอย่าไปคิดถึงว่านี่ฉันดี กว่าคนนี้ฉันต้องเอาคนนี้ไม่ได้ครับวันนี้บ้านเมืองเสียหาย บ้านเมืองประเทศชาติเสียหาย กระบวนการทั้งหลายมันอยู่ตรงไหนก็กลับมาอยู่ในสภาในฐานะที่เป็นตัวแทนถ้าเกิดตัวแทนขึ้นไปทำลักษณะอย่างนี้ขึ้นมามันก็มีปัญหาต่อสังคมปัญหาต่อประเทศชาติแล้วเราก็มานั่งแก้
ครับ อืม
แล้วมานั่งโทษสภามานั่งโทษแต่ว่าเราต้องย้อนกลับไปดูด้วยประเด็นเหล่านี้ผมก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าจะต้องไตร่ตรองเนาะ ถ้ากระบวนการการไตร่ตรองเวลาคืนอำนาจ มีการยุบสภาคืนอำนาจพี่น้องประชาชนนี่ต้องไตร่ตรองกันให้ดี นะ คิดให้เป็น
ครับ
นะคิดให้ไกล ปัญหาทุกอย่างวันนี้เนี่ยถ้าถามว่าเรื่องปรองดองกรรมาธิการปรองดองไม่ต้องตั้งเลยถ้าคนคนเดียวนี่ยุติ
อืม
จริงๆไม่มีอะไรปรองดอง
ครับ
ใช่ไหม ผมก็ถ้าฟังดูรายการนี้ผมเรียกร้องไปเลยก็ได้
ประเด็นนี้ สำคัญมากเดี๋ยวผมจะไว้ถามคำถามสุดท้ายเดี๋ยวผมถามอาจารย์ประกรณ์ก่อนที่พลเอกสนธิบอกว่าให้ลืมอดีตไปซะมันมีนัยยะทางการเมืองอะไรไหมฮะ
ก็มีนัยยะตรงที่ว่าเพราะอย่างนี้ฮะคือเรามองถ้าคุณเป็นพลเอกสนธิ
เพราะว่ามันสวนทางกับพฤติกรรมครับ ครับ
ก็แน่นอนนะฝ่ายนี้ต้องจ้อง ที่จะเอาพลเอกสนธิให้ได้
ครับ
ใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าเราก็พลเอกสนธิก็ต้องเล่นเกมนี้ว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ขอเจรจา
อืม
ใช่ไหมถ้าผมมองในแง่นี้แต่ว่าถ้าเป็นมันไปเจรจานอกที่ประชุมไม่ได้ก็ต้องมาเจรจาในกันที่ประชุมเพราะถ้าฝ่ายนี้บอกว่า
ครับ ครับ
ต้องการที่จะกลับไปสู่จุดก่อนรัฐประหาร
ครับ
ก็ต้องแสดงว่ารัฐประหารก็เป็นการกระทำความผิด
อืม
ใช่ไหมก็ต้องไปว่า ไปฟาดพลเอกสนธิโดยตรงกันแล้วกัน
ครับ
อันนี้ถ้ามองแบบตรงไปตรงมาจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ แล้วมันจะไปสอดคล้องกับทางคณะนิติราษฎร์ที่บอกว่าให้ ยกเลิกไปทั้งหมดเลยตั้งแต่คมช.ตั้งใครขึ้นมาหรือว่า
ก็คือหน้าที่ราชก็เป็นทำนองเดียวกันก็คือว่าต้องเอาความผิดกับฝ่ายรัฐประหารให้ได้
อะไร ครับ อืม
ใช่ไหมครับแต่นี้พลเอกสนธิก็เท่าจะจนมุมแล้วในเวลานี้
ครับ
แต่นี้การเข้ามาเสนอในทำนองนี้เนี่ยแน่นอนในทางการเมืองผมว่ามันก็มีแท็กติก
ครับ
ในทางการเมืองแน่นอนแต่ถ้าถามใจกันจริงๆว่าเสนอเพื่อเหตุผลอะไรผมคิดว่าต้องไปถามพลเอกสนธินะครับ
ครับ ครับ
แต่นี้ประเด็นที่ผมต้องการพูดก็คือว่า ถ้าเราจะจบเรื่องนี้แค่ในสภาเนี่ยท้ายสุดมันก็มีเรื่องอื่นอีก
อืม ครับ
นะครับบอกว่าให้ลืมอดีตแค่19กันยามันคงไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับเพราะก่อนที่จะเกิดเหตุ19กันยาเนี่ยเหตุแห่ง 19 กันยา
มันมีมาก่อนใช่ไหมฮะมีต้นเหตุครับอืม
มันมีเหตุมาก่อนใช่ไหมครับของการที่รัฐบาลก่อนหน้านั้นเนี่ยใครก็ไปอภิปรายก็ไม่ได้
ครับ
ตรวจสอบก็ไม่ได้การผูกขาดของระบบทุนต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ทำให้กลุ่มทุนที่มีอำนาจอยู่ภายใต้คุณทักษิณเนี่ยสามารถที่ดำเนินการอย่างไรก็ได้
ครับ
เอาพูดตรงๆอย่างกรณีเหตุการณ์แต่ความจริงเกิดขึ้นในพื้นที่ ของคุณเจะอามิงเนี่ยนะครับคือนราธิวาสตากใบเนี่ย
อืม ครับ
คนตายเท่าไหร่ตายโดยบอกว่าเหตุในการตายก็คือไม่มีอากาศหายใจ
อืม
เท่านั้นเลยฮะ ในกรณีนี้เรื่องที่กือเซะเหตุในการก็คือว่ามีคนเอายิงระเบิดเข้าไปแค่นั้นเหรอ
ครับ ครับ
ในกรณีหลายๆกรณีที่เป็นเหตุต้นเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองอย่างเช่นกรณีความไม่เป็นธรรมในหลายๆกรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ผูกขาดการประมูลผูกขาดสารพัดอย่าง
ครับ ครับ
ซึ่งเวลานี้ก็เกิดขึ้นในเหตุตรงนี้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราแค่เหตุตรงจุดนั้นผมเรียนว่ากรรมาธิการคงต้องไปพิจารณาเพิ่มเติม ไอ้ข้อเสนอ4ข้อเนี่ยเยียวยาแค่ถึงวันที่19กันยาตำนองนั้นมันไม่พอเลยครับมันต้องย้อนกลับไปถึงจุดนั้นเห็นด้วยคณะนิติราษฎร์ว่าเขาย้อนกลับไป2475เลยนะครับแต่ว่าข้อเสนอของเขาเนี่ยก็ไม่ได้พูดบอกว่าแล้วการขจัดเหตุแห่งการที่ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหน
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำจนถึงเหตุเนี่ยนะมันก็วนอยู่แค่นี้
อืม ครับ
วนอยู่แค่นี้
ครับอาจารย์สุพนัสมองไงครับในการที่พลเอกสนธิบอกว่าให้ลืมอดีตซะเพราะในอดีตคุณพลเอกสนธินี่ตอนสมัยท่านเป็นประธานคมชนะฮะอำนาจล้นฟ้าเลยพูดกันง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้พอ
นะครับ
ไม่ได้เป็นประธานคมช.แล้วมาเป็นแค่สสท่านหนึ่งนะครับอยู่ในสภาและเป็นประธานคณะกรรมาธิการชุดเนี้ย
ครับ
มันเหมือนกับการที่เล่นอีกหนึ่งบทบาทจากตัวเองที่เคยอำนาจใหญ่แล้วก็มาอยู่ในฐานะที่เป็นสสเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ ที่ผมบอกก็คือมันเป็นการเปลี่ยนท่าทีที่จะปรองดองรอมชอมกลัวเขาเช็คบินทีหลังหรือไม่อย่างไร
ก็ ถ้าถามผมเนี่ยผมไม่คือไม่ใช่พลเอกสนธินะฮะอย่างเวลาที่เราแก้ปัญหาความขัดแย้งเนี่ย
ใน ครับครับ
เราจะไม่ด่วนสรุปเอง
อืม
นะเราจะต้องไปถามความต้องการที่แท้จริงแต่ถ้าให้คิดเนี่ยนะครับ คือท่านก็ต้องออกมาลักษณะนี้เพราะว่าเวลาชูประเด็นเรื่องของการปรองดองเนี่ย
ครับ
ก็แน่นอนก็ต้องบอกว่าเอานะเหมือนกับว่าลืมกันไปเถอะ
อืม
ใช่ไหมแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่
ครับ
แต่หลักการที่เราใช้กันในนักสันติวิธีเนี่ยเรามักจะบอกว่าเราจะใช้อดีตเป็นบทเรียน
ครับ
แล้วถ้าจะปรองดองก็คือต้องมองไปในอนาคต ใช้อดีตเป็นบทเรียนครับ แล้วก็มองอนาคตแต่ไม่ได้หมายความว่าอดีตนั้นเนี่ยนะฮะ คนทำผิด ไม่ผิดนะไม่ใช่นะ
ลบทิ้งไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับผมยังยึดตัวนี้อยู่นะฮะ
ครับ
เรายังกฎหมายมีอยู่ก็ต้องใช้กฎหมายอยู่นะครับ
ครับ
ใครทำผิดอย่างไรก็ต้องรับโทษกันตามนั้นอยู่
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นเรื่องของความเกลียดชังเป็นเรื่องของการติดใจกันอยู่
ครับ
โอเคมันเกิดขึ้นแล้วแหละแต่วันนี้ถ้าเราจะปรองดองผมก็คงต้องพูดอย่างนี้แหละก็ ลืมอดีตนะแล้วก็มองไปข้างหน้าครับ
ครับผมทีนี้คำถามสุดท้ายนะครับก่อนที่จะหมดเวลาแน่นอนว่ากุญแจสำคัญนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงท่าน ว่า ถ้าการปรองดองเนี่ยเมื่อกี้ท่านเจะอามิงก็บอกว่า อยู่ที่คุณทักษิณคนเดียวละ นะครับที่จะปรองดองหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นกุญแจที่สำคัญคือคุณทักษิณถ้าปราศจากคุณทักษิณการปรองดองจะเกิดขึ้นไหมฮะ ถามเจะอามิงก่อน สมมติว่าปรองดองปราศจากคุณทักษิณไม่เอาคุณทักษิณมาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ในความคิดเห็นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ไหมฮะ
ถ้าไม่ยึดหลักนะ ถ้าไม่ยึดหลักคุณทักษิณจริงๆมันไปได้นะ
ครับ
ไปได้ก็คือแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้ของกฎหมาย <laughs> เรื่องปวิอาญานี่ต้องอย่าไปแตะ
ครับ
นะครับ คือทุกอย่างเรื่องปรองดองเนี่ย คนที่ไปทำไปอยู่ในกรรมาธิการเองเนี่ย ถามว่า คุณมีหัวใจที่จะสร้างความปรองดอง ไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะ
อืมครับ
คุณมีหรือยัง
อืม
ถ้าในกรรมาธิการเอง สมมติว่าผมเองไปถืออีกธงหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งไปถืออีกธงหนึ่งเนี่ยมันปรองดองไม่ได้หรอกครับมันไม่เกิดหรอกครับ วันนี้ในกรรมาธิการเองก็ต้องทิ้งธงทุกธงที่อยู่
วาระเคลือบแฝงทั้งหมดต้องไม่เอามีครับ
ให้มีธงเดียวก็คือธงนี้คือธงชาติไทย
ครับอืม
นะเพื่อชาติ เอาธงนี้ไว้อยู่ในหัวใจแล้วก็มันสามารถที่จะ นำไปสู่ความปรองดองได้
ครับ
นะ มันไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดไม่ได้มันเกิดได้ ถ้ามีธงมาแล้วเนี่ย ยากครับ
ครับอาจารย์ประกรณ์มองไงครับ
คือความจริงเราเสียเวลาพูดเรื่องการปรองดองกันเยอะมาก
อืม
เพราะว่ามามัวกังวลอยู่กับเรื่องของคุณทักษิณนี่แหละ
ครับ
ทั้งที่รายงานการศึกษาเกี่ยวกับความสมานฉันท์เนี่ยมีอยู่ชัดเจน
ครับ
คณะกรรมการมาธิการชุดนี้น่าลองเอารายงานของคณะกรรมาธิการชุด คณะกรรมการสมานฉันท์แห่งชาติ
ครับ
คำนั้นผมชอบมากกว่าคำว่าปรองดอง เพราะว่าถ้าเรามาเอาจำกัดอยู่แค่เหตุการณ์ที่ท่านสนธิพูดถึงเนี่ย
ครับ
ท้ายสุดก็วังวนอยู่ที่คนสองคน
อืม
ก็คือพลเอกสนธิกับคุณทักษิณแต่ความจริงเหตุแห่งความ
ครับ
ขาดความสมานฉันท์เนี่ย มันมีมากมายแล้วข้อเสนอของรัฐบาลท่านอนันต์ข้อเสนอของท่านอาจารย์
ครับ คณิต
คณิตนคร
ครับ
ข้อเสนอของคนอื่นๆอีกหลายคนนะครับ
ครับ
รวมทั้งคนอย่างผมด้วย ผมเนี่ยได้รับความทุกข์ยากมากในช่วงการชุมนุมทั้งสองกลุ่ม
ครับ
นะครับ ผมเป็นตอนนั้นผมเป็นอนุกรรมการพิจารณากฎหมายของคณะกรรมาธิการ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ครับ
คนที่มาเรียกร้องความไม่พึงพอใจเกี่ยวกับการถูกจำกัดสิทธิ์อันเนื่องมาการละเมิดสิทธิ์ของผู้ชุมนุม
ครับ
มีมหาศาลเลย
อืม
เนี่ยตรงนี้ไม่มีใครพูดถึงนะครับและท้ายสุดเนี่ยคนเหล่านี้ดำเนินการออกนอกกฎหมายทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ฝ่ายที่รักษากฎหมายไม่มีใครกล้าทำอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในแง่นี้มันต้องถอยไกลเลยแหละครับ ไม่ใช่ถอยใกล้ๆนะ
อืม
ถอยกันไกลเลยกลับไปสู่ความยุติธรรมที่แท้จริงกลับไปสู่หลักนิติรัฐและก็การใช้อำนาจอย่างเป็นธรรม
ครับ
กลับไปสู่ความเสมอภาคกันเท่าเทียมกันระหว่างนักการเมืองกับคนที่ไม่ใช่นักการเมืองผมไม่ได้พูดถึงเจะอามิงนะครับ
ครับ
ผมพูดถึงภาพรวมโดยทั่วไป
อืม
ในของการทำงานผมถือว่าผมเป็นประชาชนผมเป็นนักการเมืองเต็มตัว
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าผมไม่ให้อำนาจไปคุณก็ไม่มีสิทธิ์จะได้เป็นนักการเมือง
ครับ
เนี่ยการเคารพสิทธิของพลเมือง
อืม
นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ
อาจารย์สุพนัสมองไงครับ
คือถ้าเรามองว่าคุณทักษิณเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงไหม
ครับ
ถ้าโดยตรงแล้ว ไม่มีท่านนายกทักษิณ
ครับ
ผมคิดว่าไม่ได้ครับ
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะนี่คือ คนเล่นหรือว่าคู่กรณีที่สำคัญโดยตรงก็จะมีโดยอ้อมโดยอะไรอีกนะครับคือถ้าเรามองว่าถ้าผู้นำหรือคนที่กำหนดนโยบายอะไรต่างๆนี่นะครับ
อืม ครับ
ปรองดองก็ได้เนี่ยผมว่าข้างล่างเนี่ยโอเค นั้นตรงนี้เนี่ยถ้าไม่เอาท่านเข้ามาเนี่ยนะฮะ ตกลงท่านได้เยียวยายังเรารู้ไหมลึกๆข้างในโกรธไหมเกลียดไหมแค้นไหม
อืม อืม
หรือต้องการอะไรอยู่ไหมที่อยู่ข้างในเนี่ย ที่แสดงออกมาก็ส่วนหนึ่งนะแต่ที่ไม่แสดงออกมาเรายังไม่รู้เพราะสิ่งเหล่านี้ถ้ายังไม่ได้รับการเยียวยาหรือว่าสมานจิตใจเนี่ยครับผมว่ายากครับ
ครับ อืมครับก็ทั้ง3ท่านก็ให้ความคิดเห็นต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับ คณะกรรมาธิการชุดนี้เปิดใจแล้วหรือยังและเปิดใจเนี่ยมีวาระเคลือบแฝงหรือมีธงของตัวเองหรือไม่อย่างไรนะครับรวมถึงการมองไปข้างหน้ามองถึงผลประโยชน์ของชาตินะครับเป็นที่ตั้งหรือไม่อย่างไรนะครับรายการอาสาประชาชนวันนี้เราก็ฝากประเด็นนี้ไว้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ วิทยากรของเรานะครับทั้ง3ท่านนะครับท่านเจะอามิงโตอาหยงนะครับท่าน รองศาสตราจารย์ดร.ประกรณ์ปริยากรและอาจารย์สุพนัสเพิ่มพูนวิวัฒน์เป็นอย่างสูงนะครับทั้ง3ท่านสวัสดีครับ รายการของเรานะครับเวลาหมดลงแล้วก็ ฝากประเด็นต่างๆที่ผู้ร่วมรายการได้สนทนากันไว้นะครับพูดคุยกันไว้นะครับก็อย่างน้อยก็เป็นแนวทางหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเสียงเล็กๆแต่ก็คงจะมีประโยชน์ในทาง สร้างความปรองดองให้กับประเทศชาติกันอยู่นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับสวัสดีครับ